Hello Good morning ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ วิชานี้เป็นวิชาอะไรเอ่ย นักเรียนจำได้ไหมคะอ่าวิชานี้ก็คือวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องวันนี้นั้นเราจะไปดูกันคือเรื่อง fruit fruit นักเรียนจำได้ไหมคะว่า fruit แปลว่าอะไร สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนไปแล้วนะคะอ่านักเรียนลองทายสิคะว่า fruit คือเรื่องอะไรอ่าเก่งมากเลยค่ะ fruit ก็คือผลไม้นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยอ่าผลไม้ชิ้นแรกของเราเลยก็คือเราไปดูกันค่ะอ่าผลไม้ชิ้นแรกของเรา เรียกว่าอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ apple apple นักเรียนสะกดตามคุณครูนะคะ A P P L E apple apple แปลว่าแอปเปิลนะคะอ่าชิ้นต่อไปผลไม้ชิ้นต่อไปของเรา เรียกว่าอะไรคะ banana เก่งมากเลยค่ะ B A N A N A banana Repeat after me นักเรียนออกเสียงตาม teacher นะคะ banana banana โอเคค่ะ very good ค่ะ ชิ้นต่อไปของเรา เรียกว่าอะไรคะ มะม่วงเรียกว่า mango very good ค่ะ เก่งมาก Spell the word mango M A N G O mango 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 แปลว่า มะม่วงค่ะ ชิ้นต่อไปของเรา strawberry strawberry spell the word strawberry S T R A W B E R R Y strawberry strawberry ต่อไปนักเรียนลองทายสิคะผลไม้ที่มีตัว U กับตัว N อยู่ในคำศัพท์ คือคำว่าอะไรเอ่ย อ่าลองทายสิคะ เก่งมากเลยค่ะ นั่นก็คือ rambutan rambutan R A M B U T A N very good ค่ะ เก่งมาก rambutan rambutan เงาะนะคะ ต่อไปผลไม้ต่อไปของเรานั่นก็คือ orange very good เก่งมากค่ะ Spell the word orange O R A N G E orange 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 very good ค่ะ เก่งมาก ต่อไปนะคะ watermelon watermelon W A T E R M E L O N watermelon watermelon แตงโมนะคะ ต่อไปเลยผลไม้สุดโปรดของเรา คือ durian durian Spell the word durian D U R I A N durian durian แปลว่าทุเรียนนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ผลไม้ต่อไปของเรา อ่านว่าอะไรเอ่ย Blueberry blueberry Spell the word blueberry B L U E B E R R Y blueberry blueberry แปลว่าบลูเบอรี่นั่นเองนะคะอ่านักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าบลูเบอรี่จะเขียนอีกแบบคือข้างล่างนะคะ นั่นก็คือถ้ามันมีหลายผลนะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะบลูเบอรี่เขาจะมาเป็นพวงมาหลายลูกเลย มันจะเป็นลูกเล็กๆ ลักษณะแบบในภาพนี้เลยนะคะบลูเบอรี่ก็เลยคุณครูก็เลยต้องเติม S นะคะ แต่หลักการเติม s ของเราก็คือ ถ้ามันลงท้ายด้วย y นะคะ แล้วหน้า y เป็นพยัญชนะนะคะ เป็นตัว r เป็นพยัญชนะ เราจะเปลี่ยนจากตัว y นะคะ ก่อนจะเติม s เราต้องเปลี่ยนจากตัว y ให้เป็นตัว i ก่อน แล้วค่อยเติม es นะคะ เราจึงเขียนได้แบบนี้ค่ะ blueberries blueberries ก็คือ blueberry นะคะ เวลาเราเขียนปกติส่วนใหญ่ เราต้องเติม es เนื่องจากว่า blueberry ส่วนใหญ่มันเขาจะมาเป็นพวงนะคะ การเขียนส่วนใหญ่ก็เลยจะเขียนแบบข้างล่างนะคะ แต่ถ้าเป็นลูกเดียวจะเขียนแบบข้างบนนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ ผลไม้ของเรา นั่นก็คือคำว่า grapes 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 อันนี้ก็คือ grape ลักษณะเดียวกันกับบลูเบอรี่เลยนะคะบลูเบอรี่ก็คือ จะมาเป็นพวงๆแบบนี้เหมือนองุ่นก็เหมือนกันนะคะ ถ้าองุ่นลูกเดียวจะเขียนเหมือนตัวสีเหลืองเลยนะคะ G R A P E grapes grape องุ่นนะคะ แต่ถ้ามาเป็นพวงแบบนี้ส่วนใหญ่นะคะองุ่นจะไม่มาลูกเดียว เพราะว่าเขาจะมาเป็นพวงนะคะ เราจึงจะเขียนเหมือนตัวสีแดง ก็คือ G R A P E S นะคะ ต้องเติม S ก็ก็จะอ่านได้ว่า grapes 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 นะคะ ลำดับต่อไปนะคะ ได้แก่ ถ้าเป็นมะนาวลูกเขียวๆ เหมือนมะนาวบ้านเราแบบนี้นะคะ เรียกว่า lime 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 L I M E lime มะนาวนะคะ ส่วนคุณครูมีมะนาวอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่เราอาจจะเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคะ นั่นก็คือ มะนาวลูกแบบนี้เอ่ยนะคะ มะนาวลูกแบบนี้นะคะ ก็จะเรียกว่า lemon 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 spell the word lemon L E M O N lemon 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 ก็คือมะนาวลูกเหลืองๆซึ่งมีลักษณะลูกใหญ่ๆนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีในต่างประเทศ ซึ่งในบ้านเราก็จะเห็นตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ ก็จะมีขายอยู่นะคะ ก็จะเป็นมะนาวลักษณะลูกใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็สีเหลืองๆแบบนี้เลยนะคะ เหมือนในภาพเลย ต่อไปนะคะ ผลไม้ชนิดต่อไปของเรานั่นก็คือ pineapple Pineapple นักเรียนสะกดตามคุณครูค่ะ P I N E A P P L E pineapple pineapple สับปะรดนะคะ ต่อไปลำดับต่อไปผลไม้ของเรานะคะ ก็จะมี รูปอะไรคะ เป็นลักษณะสีชมพูออกส้มๆแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะคล้ายรูปหัวใจเลย เรียกว่าลูกพีชนะคะ เก่งมาก ลูกพีชภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า peach P E A C H peach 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 แปลว่าลูกพีชนั่นเองค่ะ ต่อไปผลไม้ชิ้นต่อไปของเราหมดแล้วนะคะ คุณครูก็จะมาทบทวนประโยคนะคะ โดยการบอกผลไม้ที่ตัวเองชอบนะคะ การแต่งประโยคโดยใช้คำว่า I like mango ถ้าเป็น mango เราก็จะบอกว่า I like mango ฉันชอบมะม่วงนะคะ ถ้าเป็น apple คุณครูก็จะพูดว่า I like apple นักเรียนลองพูดตามค่ะ I like apple I like apple โอเค very good ค่ะ เก่งมาก อ่า ลองเปลี่ยนเป็นผลไม้อย่างอื่น อ่า ลูกพีชนะคะ เราก็จะบอกว่า I like peach I like peach เรียนออกเสียงตามค่ะ I like peach เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ องุ่นนะคะ องุ่นจำได้ไหมเอ่ยว่าเรียกว่าอะไร อ่า เก่งมากค่ะ เรียกว่า grapes นะคะ เวลาเราแต่งประโยคว่าฉันชอบองุ่น เราก็จะแต่งว่า I like grapes I like grapes very good เก่งมากค่ะ ต่อไปถ้าเป็นสับปะรด เราก็จะแต่งประโยคว่า I like pineapple I like pineapple ฉันชอบสับปะรด ลองมาดูกันประโยคกันนะคะ I like รูปอะไรเอ่ย อ่า นักเรียนออกเสียงตามเลยค่ะ ตามรูปภาพเลย I like strawberries I like strawberry เก่งมากเลยค่ะ I like strawberries I like strawberries คุณครูต้องเติม es นะคะ เนื่องจากว่าเวลาเราชอบสตรอเบอรี่เราไม่สามารถชอบลูกเดียวได้นะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูตัวอย่างประโยคอีกแบบหนึ่งนะคะ เมื่อมี like แล้ว เราก็จะมี don't like กันบ้างนะคะคำว่า don't like แปลว่าไม่ชอบนะคะ จากเปลี่ยนจากชอบเป็นไม่ชอบบ้างนะคะ อ่ะมีรูปอะไรเอ่ย อ่ะส้มนะคะ เรามีส้มแล้วเราจะแต่งประโยคว่าฉันไม่ชอบส้ม เราจะแต่งประโยคได้ว่า I don't like orange. I don't like orange. I don't like orange. Very good เก่งมากค่ะ อ่ะ ลองมาเปลี่ยนรูปภาพใหม่นะคะ เป็นภาพเงาะบ้าง เราก็จะแต่งประโยคได้ว่า I don't like rambutan. I don't like rambutan. อ่า ลองตัวอย่างอีกนะคะ I don't like banana. I don't like banana. ฉันไม่ชอบกล้วยนะคะ ส่วนรูปนี้นะคะ I don't like blueberry. I don't like blueberry. I don't like watermelon. I don't like watermelon. นี่นะคะ I don't like I don't like banana. I don't like banana. เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะจบคลิปบรรยายเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำใบงานกันต่อนะคะ Goodbye, see you next time นะคะเด็กๆ เจอกันปีหน้าเลยนะคะ สวัสดีค่ะ